สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับการหุ้มพวงมาลัย Honda Jazz นะครับ Honda Jazz คันนี้ใช้งานมานะครับ ค่อนข้างจะระยะเวลานานนะครับ หนังของพวงมาลัยถลอกนะครับ เนื่องจากโดนการใช้งานนะครับ หนังตรงนี้นะฮะเปื่อยไปหมดแล้วนะครับ ทั้งวงเลยนะครับ ทำการเย็บใหม่นะฮะดูงานที่ออกมาครับ งานเดินด้ายนะฮะ สวยๆอย่างนี้เลยนะครับ เดินด้ายเก็บขอบนะฮะ เราจะเห็นว่าสวยงามเลยนะครับ ทั้งวงนะฮะทั้งวง เห็นความสวยงาม ของการเดินด้ายเก็บงานนะครับ สำหรับใครที่ใช้แล้วพวงมาลัยถลอกนะครับ ใช้งานมายาวนานนะครับ สนใจที่จะหุ้มพวงมาลัยใหม่นะครับ อันนี้เป็นงานหุ้มแท้นะครับ ไม่ใช่งานใช้ วงพวงมาลัยสวมทับไม่ใช่นะฮะอันนี้เย็บใหม่เลยนะครับ งานเดินด้ายสวยๆแบบนี้ฮะอาจจะมืดสักหน่อยนะเนื่องจากว่าวงพวงมาลัยเป็นสีดำนะครับมีการเดินด้ายสีดำด้วยนะครับ ด้ายสามารถเลือกได้เป็นด้ายแดงหรือด้ายดำหรือด้ายน้ำเงินเลือกได้เลยนะครับ สวยๆอย่างนี้ฮะหุ้มใหม่ๆนะฮะ Honda Jazz นะครับ โอเคนะครับ ฝากไว้ด้วยครับสำหรับใครที่อยากทำพวงมาลัยใหม่นะครับ หุ้มใหม่นะครับ สวยๆอย่างนี้ก็ inbox สอบถามทาง Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์ได้เลยครับ